สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำ Single Axis Robot นะครับจาก TPA สินค้าราคาประหยัดนะครับที่ทุกท่านสามารถนำไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมได้ สำหรับแกนวันนี้ที่นำมาโชว์นะครับก็จะเป็น KFR แปดสิบหก Lead สิบนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมีความพิเศษตรงที่ว่ามันมี lead ให้เลือกถึงสาม lead ด้วยกัน ก็คือ lead สิบ lead ยี่สิบ lead สามสิบสอง ท่านสามารถเลือกใช้งานได้ตามความเร็วที่ท่านต้องการครับสำหรับตัวที่โชว์นี่จะเป็น lead สิบนะครับประกอบเข้ากับตัวมอเตอร์ สี่ร้อย วัตต์ของพานานะครับ แล้วก็ระยะเคลื่อนที่ท่านสามารถเลือกใช้งานได้นะครับ ซึ่งสำหรับ stroke นะครับที่มีให้เลือกใช้งานนะครับ หลาย ๆ ท่านยังเข้าใจผิดอยู่นะครับ พอไปอ่านค่าโมเดลนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ เขียนว่า ห้าสี่ศูนย์ นะครับ ท่านอาจจะคิดว่ามันเคลื่อนที่ได้ ห้าร้อยสี่สิบ จริง ๆ แล้วไม่ใช่นะครับ ห้าร้อยสี่สิบ คือความยาว ทั้งหมดนี้ นะครับของตัวแกน แต่ว่าระยะใช้งานจริง ๆ คือ ระดับของรุ่นนี้จะเป็น สามร้อยยี่สิบ ครับ สามร้อยยี่สิบ มีแค่นี้เอง ท่านสามารถใช้ใช้งานได้ระยะเท่านี้ ฉะนั้นต้องทำความเข้าใจให้ดีก่อนที่จะเลือกใช้งานนะครับ หรือว่าถ้าไม่เข้าใจปรึกษาผม ผมมีคำตอบให้นะครับ รุ่นนี้จะมี bellow แถมมาให้นะครับ ท่านสามารถที่จะใช้กันฝุ่นเศษขี้เลื่อย หรือว่าผงขี้เหล็กนะครับที่จะตกลงมาในชุดของตัว ball screw และก็ belt drive นี้นะครับ แม้แต่กระทั่งละอองน้ำหรือละอองน้ำมันก็สามารถป้องกันได้ ทีนี้มาถึงส่วนสำคัญนะครับก็คือเรื่องของราคา หลายท่านนะครับเคยใช้แกน เค เค ของไฮวินนะครับก็จะเป็นแผ่นอลูมิเนียมปิดด้านบน แล้วก็มีรูให้ฝุ่นเข้าด้านข้างนะครับ ราคาของมันนะครับจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสำหรับรุ่นระยะเคลื่อนที่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ของเรา เหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ เราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ พร้อม servo coupling แล้วก็เซ็นเซอร์ home ให้กับทุกท่านไปเลย ในราคาเพียง สี่หมื่นสามพันสองร้อย บาทครับ จัดเซตให้ครบแบบนี้พร้อมใช้งานและก็training ให้ทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าทุกท่านมีโปรเจกต์ที่อยากจะใช้งานแบบนี้นะครับ ติดต่อเข้ามา เดี๋ยวผมไป training ให้ถึงที่เลยครับ แล้วอย่าลืมนะครับสำหรับ Pro Shop ครบจบในที่เดียวสำหรับวันนี้สวัสดีครับ